ลงละเอียดสักนิดหนึ่ง เอาต่อเนื่องไปเลยนะบ้านเพื่อคนจน อาอย่าว่าแต่เฟอร์นิเจอร์เออบ้านเพื่อคนไทย
เพื่อนเพื่อนคนไทย ค่ะ
อาใครเป็นคนบอกนะถ้าตัดคำว่าเพื่อออกคือบ้านคนไทย
คุณทักษิณนั่นแหละค่ะ
พี่บอกก่อน
อ่า พี่ยุทธบอกก่อน แล้วก็คุณทักษิณพูดตอนสัมมนาพรรค
เออ
ค่ะ
เอาอย่ามาเลียนแบบนะ
<laughs>
<laughs> จุดประสงค์วันที่แถลงวันที่สิบสองธันวาคมจำได้ไหม
ค่ะ
นายกอ่ะแล้วมอบหมายนี่เนี่ยวันนั้นไง
คุณสุริยะ
นี่
ค่ะ
นี่เดี๋ยวจะไปถามคุณสุริยะ ใครที่เข้าใจเรื่องนี้อย่างละเอียดขอเชิญมานั่งคุยกันหน่อยท่านปลัดไหม ปลัดเคยมาคุยกับเราตอนแลนบิด
อืม อ๋อ ท่านปลัดคมนาคม
อ่า นี่ ก็มีทั้งบ้านเดียว แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคอนโดในกรุงเทพนะ อ่าอย่างที่บอกไป ความพยายามเรื่องนี้ก็คือจะมีการประสานกัน ของบ้านเพื่อคนไทยกับรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย คอนเซปต์ก็คือ การที่คนไทย ซึ่งเข้ามาทำงานในกรุงเทพหรือในหัวเมืองอ่ะ รายได้เริ่มต้นหลังจากจบมาไม่มีปัญญาผ่อนบ้าน ค่าเดินทางเนี่ยมโหฬาร
อืม
คิดเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเดือนหนึ่งหมื่นห้า
ค่ะ
หมื่นห้า เดินทางเนี่ย
อืม
ถ้าสามารถจะใช้ยี่สิบบาทตลอดสายประหยัดเป็นหมื่น เอาแค่ สี่พัน มาจองบ้าน มามาซื้อบ้านเพื่อคนไทย
มาผ่อนมาผ่อน
อยู่ได้เก้าสิบเก้าปี
ค่ะ
อันนี้เป็นคอนเซปต์ที่เขาอธิบายไว้ถูกไหม
ค่ะ
ก็คือค่าเดินทาง หมื่นห้า อ่าเขามีการยกตัวอย่างเนี่ยว่าจากไหนไปไหนอ่ะ อ่าทำเลต่างๆก็จะยึดการรถไฟเพราะฉะนั้นพอยึดการรถไฟมันจะใกล้รถไฟฟ้าอย่างน้อยก็สายสีแดงอ่ะ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
สายสีแดงมันเป็นรถไฟฟ้าของการรถไฟ รวมถึงจุดอื่นๆ อันนี้คอนเซปต์ก่อน แปลว่า สามารถจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยค่าเดินทางถูกลง รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายกี่โมงนะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ช่วงไหนนะ
กันยายนใช่ไหมคะปีนี้แหละค่ะ
กันยายนปีนี้ใช่ไหม แล้วบ้านเพื่อคนไทยที่ว่านี้
อืม
ขยายความโดยคุณพ่อนายกว่า เฟอร์นิเจอร์เนี่ยพร้อม
อืม
เรียกว่า สี่พัน เข้าอยู่ได้เลย
ส้วมยังเป็นส้วมไฟฟ้าเลยค่ะ
ส้วมเป็นส้วมไฟฟ้า ยกตัวอย่างเหมือนกับไม่ใช่ยกตัวอย่างบอก ต้องการให้เหมือนคนอเมริกันที่เรียกว่า American Dream
อา
น้องไบร์ทคืออะไร
ค่ะ
คือ อาแทนที่จะเข้าห้องน้ำแบบยากลำบากส้วมไฟฟ้าถึงเวลา อาถ่ายทุกเสร็จปุ๊บกด อาจจะได้เอาเวลาไปคิดสร้างสรรค์
อืม
พ่อนายกอธิบายอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ส้วมไฟฟ้า อ่าจริงๆนะ คนไทยส่วนใหญ่ในประเทศนี้เกินกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่ว่ายังไม่มี
อืม ใช่
อ่าน้องเชื่อไหม
ค่ะ
น่าจะมีคนประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือจะมากกว่านี้ แล้วก็ตามโรงแรม อ่ะน้องที่บ้านมีเหรอ
ยังไม่มีค่ะ ยังเป็นคนส่วนน้อยแล้วค่ะ
ฮะ อ่ะอยากได้ส้วมไฟฟ้าไหม อ่ะจินตนาการดู
มันจะอุ่นด้วยนะคะ มันปรับอุณหภูมิได้
เอาปรับได้ทั้งอุณหภูมิเอาแบบอุ่นๆหรือเอาแบบเย็นเฉียบ
แล้วก็ทิศทางน้ำ
อ่ะใช่กำหนดทิศทาง หน้าหลัง
<laughs> แรงเบา
กลาง อ่ะความรุนแรงอีกเหมือนกัน
ใช่
อ่ะชอบแนว hardcore ก็ปื๊ดเลยอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
แล้วก็มีแบบที่มันกระจายออกกับแบบที่มันพุ่งเป็นเส้น มาข้างหน้าหรือมาข้างหลัง
เออ
<chuckles>
ได้
เออ
อ่าแขวะเก่งสุดๆผมแขวะตรงไหน ฮะ อ่าคำพูดพวกนี้มาจากพ่อนายกทั้งนั้น อเมริกันดรีมอ่ะ
ค่ะ เห็น มีคุณผู้ชมทักท้วง
ว่า
อยู่อเมริกายังไม่ได้เจอส้วมแบบที่คุณทักษิณบอกเลย
เอานี่คนไทยอ่ะ นี่ อ่ะขณะนี้มีการสั่งซื้อส้วมหรือยังเกรงจะขาดตลาดนะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าจำนวนที่ทำมากอยู่นะคะ
ส้วมไฟฟ้ากดปื๊ดกดปื๊ดอ่ะเมื่อวานนี้มีรายงานข่าวน้องไบรท์
จากบริษัท เอส อาร์ ที Asset จำกัดค่ะ เป็นบริษัทลูกของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ
อืม
บอกว่าโครงการบ้านเพื่อคนไทยผ่อนเดือนละ สี่พัน จะเปิดตัววันที่ ยี่สิบ มกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ที่บางซื่อ
ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร
โดยจะเปิดสำนักงานขายและเปิดให้ดูห้องตัวอย่าง ระยะแรก
ดำเนินการใน สี่ ทำเลค่ะ คือเขาบอกเขาดูจากปัจจัยความพร้อมทางด้านกายภาพ ด้านสาธารณูปโภค ด้านเศรษฐกิจและสังคม
ประเด็นสำคัญแหล่งข่าวบอกผมหวังว่าจะไม่ดูอายุนะ เออเหมือนกับกลุ่มเป้าหมายจะเป็น
อืม
Gen X กับ Gen Y นะ ใช่ไหม น้อง
ใช่ เขาบอกว่าเป้าหมายของโครงการเพื่อเพิ่มการอัตราการมีที่อยู่อาศัยของคนในกลุ่มวัยเริ่มทำงานกลุ่มวัยทำงานระหว่าง
อืม
Gen X และ Gen Y
ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พัน
ไม่ต้องมีเงินดาวน์นะคะ
อยู่ได้ เก้าสิบเก้า ปี
ใช่
ขยายความจากคุณสุริยะเพิ่มเติมก็คือท่านซื้อแล้วเข้าไปอยู่แล้วห้ามขายต่อห้าปี
อืม
ห้าปีแรกห้ามขายต่อ
ค่ะ
อ่ะอันนี้หลักคอนเซปต์เขาเป็นอย่างนั้นวันที่แถลง ท่านี้ ท่านผู้ชม ผมว่าทางบางซื่อเนี่ยคึกคักมาก รถไฟมีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่บางซื่อกมสิบเอ็ด
เนื้อที่ สิบห้า ไร่ค่ะ
อยู่ตรงซอยวิภาวดีสิบเอ็ดติดถนนกำแพงเพชรนึกดูตรงนั้นบอกมีคนเคยผ่านตรงแถวปตท
ห่าง ใช่ ตรงนั้นเจริญมากใกล้กับ
ฮะ
ทุกอย่าง
อ่ะครึ่งกิโลเดินมาเซ็นทรัลลาดพร้าว
แล้วก็ครึ่งกิโลเดินไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินนะคะ
อืมแล้วยังไง
แล้วก็ห่างจากสถานีกรุงเทพอภิวัตร สองกิโลครึ่ง
อืม
เนี่ยค่ะ เป็นอาคารชุด หนึ่ พันสองร้อยสามสิบสอง ยูนิต ถ้าเป็นขนาด
อืม
สามสิบ ตารางเมตรเนี่ย หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาท
อืม
ขนาด สี่สิบ ตารางเมตร สองล้านสามแสนหกหมื่น บาท
ขนาดสี่สิบห้าตารางเมตร
สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาท
ห้าสิบตารางเมตร
สามล้านบาทค่ะ
อ้าวท่านผู้ชม หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ยูนิตแปลว่าออกแบบเสร็จแล้ว
ค่ะ
ถึงรู้จำนวนห้องเนี่ย
อ่า
ถูกไหมน้องอ่าพูดกันตรงๆนะบางท่านอาจจะบอกโอ้ยไม่เอาหรอกไม่ได้เป็นของเราเขาเรียก leasehold ใช่ไหม
ใช่
เอ่อก็คืออ่าแต่อยู่ได้เก้าสิบเก้าปีเอาเป็นว่าคนที่ไปผ่อนอ่ามันเลยชีวิตท่านอยู่แล้วอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ จริง
ถูกไหม
ค่ะ
อ่าเขาสร้างให้อยู่ไม่ได้สร้างให้เป็นมรดกอ่านี่ผมแจ้งเลยในต่างประเทศเนี่ยเขานิยมมากระบบนี้
ค่ะ
น้องไบรท์
ค่ะ
อ่าอย่างที่บอกไปอ่าไม่สนใจไม่เป็นไรเพราะคงจะมีคนสนใจเยอะเพราะบางที่ผมเชื่อว่าถูกกว่าเช่านะ
อืม สี่พัน บาทอะ คิดดูเดินมา ห้าร้อย เมตร
แล้วสมมติ
มาห้าง
เราอยู่ไปสิบปีน้อง
ค่ะ
อ่าพี่มีเหตุจำเป็นว่าต้องเปลี่ยนที่ทำงานและรวมถึงเริ่มมีรายได้ดีขึ้นอ่าพี่ก็ขายสิทธิ์ให้คนอื่น
อืม
อันนี้คิดต่อนะ
ค่ะ
อ่าเขาห้ามขายสิทธิ์ห้าปีใช่ไหม
ค่ะ
พี่ก็ขายคนอื่นเพราะพี่ไปซื้อบ้านที่ใหญ่กว่าอันนี้บ้านสำหรับการเริ่มต้นถูกไหมไอคนที่ซื้อต่อไปก็อยู่ตามเวลาที่เหลืออยู่ก็คืออีกแปดสิบเก้าปี
ค่ะ
นึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะ
หลังจากนั้นเกิดไปขายต่ออีกก็อยู่ต่อไปคือสิทธิ์ในการอยู่เนี่ยเก้าสิบเก้าปี
ค่ะ
แล้วเชื่อไหมอ่าพี่คิดว่าหลังจากขายต่อเนี่ยเวลาผ่านไปราคาสูงขึ้นนะ
อา ใช่
ทำเลเนี่ยต่อให้เป็นเช่าเก้าสิบเก้าปีเพราะเป็นการเช่าที่การรถไฟ
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เชื่อว่าราคาสูงขึ้น
อืม
ไม่ใช่เพราะส้วมด้วย
อืม
เพราะทำเลอ่ะ
ใช่
อ่าถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าที่สำคัญคุณสุริยะอ่าท่านนายกต้องเลือกทำเลที่ดีจริง
อืม
สำคัญมากถูกไหม
ค่ะ
อ่าปัจจัยชี้ขาดเรื่องนี้คือทำเลเพราะทำเลมันหาที่อื่นไม่ได้
อืม
ในราคานี้
ค่ะ
หรือไม่ประการใดอาจจุดที่สองเราไปนี่ก่อนเชียงรากถือว่าใกล้
เอาเชียงรากก่อนละ
ปทุมธานีน้อง
อ่ะ เชียงราก เชียงรากเนี่ยเนื้อที่สิบแปดไร่
เชียงรากเรานึกดูถ้าขึ้นรถขับไปทางด่วนลงเขาเรียกว่าเชียงรากอะ
อ่า
ลงไปก็จะมีพวกโรงพยาบาลธรรมศาสตร์แถวนั้นใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เนื้อที่ประมาณ สิบแปด ไร่นะคะ โซนนี้ห่างจากสถานีรถไฟเชียงราก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ สี่จุดสี่ กิโลเมตร
อืม
ห่างจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เก้า กิโลเมตร ของเชียงรากเนี่ยจะเป็นอาคารชุดเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
หนึ่ง พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ห้อง
อืม
ราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาท
อืมเอาย้ำทำเลสีเชียงรากเป็นยังไง
เชียงรากอย่างที่บอกห่าง
ห่างจากสถานีรถไฟเชียงรากธรรมศาสตร์รังสิต สี่จุดสี่ กิโล ก็แปลว่าคุณไปให้ถึงสถานีรถไฟเชียงรากขึ้นไปแล้วไปต่อสายสีแดงอ่ะ คิดง่ายๆแบบนั้น
อืม ค่ะ
พอขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงได้แปลว่าเข้าสู่ยี่สิบบาทใช่ไหม แล้วจะไปไหนก็ได้ถูกไหม ยี่สิบบาททุกสายเนี่ย แล้วยังไงอีก ใกล้กับธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ สี่จุดสี่ กิโล
ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็ เก้า กิโลค่ะ
อาจที่นี่มีมากกว่าบางซื่อนะเฟสแรกเนี่ย
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ห้อง
ราคาเท่าไหร่
หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาท
เกรงว่าใครมีลูกไปเรียนธรรมศาสตร์กับไปเรียนที่ มกรุงเทพจะไปจองอะสิ ใช่ไหม
อืม
อ้าวแต่อย่างที่บอก อาทำเลต่อมาคือธนบุรีอันนี้ก็ทำเลดี
จะอยู่ตรงข้ามตลาดสาราน้ำร้อนค่ะ ห่างจากรถไฟสายสีแดงและสายสีส้ม แปดร้อย เมตร
อืม
เนื้อที่ตรงนี้ ยี่สิบสาม ไร่
อืม
ยังไม่ได้สรุปจำนวนห้องนะคะ เพราะว่าอยู่ในระหว่างการทำการศึกษาเพิ่มเติม
อืม อืม
แต่เบื้องต้นเนี่ยจะเป็นอาคารชุดน่าจะประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ห้อง
ท่านผู้ชมจินตนาการธนบุรีนะ ห่างจากบางห่างจากรถไฟฟ้าสายสีแดงกับสายสีส้มแปดร้อยเมตร อ่ะใครเคยไปญี่ปุ่นไหมอ่ะผมไม่เคยไป ได้ข่าวว่าเขาเดิน
อืม
ระดับแปดร้อยเมตรนี่เดินไหว
ค่ะ
น้อง
ค่ะอากาศเขาดีด้วย
เดินไหวไหม
เดินไหว
เออแปลว่าเดินไปขึ้นรถไฟฟ้านะ
ได้เลย
แล้วยี่สิบบาท
ค่ะ
อ่ะถ้าทำได้นะ ผมหมายถึงยี่สิบบาทตลอดสายถ้าทำได้เนี่ย
สำหรับรถไฟ ค่ะ
อันนี้ยังมีความท้าทายอยู่นิดหน่อยกี่โมง อ่ะคำว่ากี่โมงแปลว่าเมื่อไหร่ อ่ะสุดท้ายเชียงใหม่
เชียงใหม่เนื้อที่ เจ็ด ไร่กว่าค่ะ อยู่ใกล้ๆถนนเจริญเมือง ถนนทุ่งโฮเทลห่างจากมหาวิทยาลัยพายัพ
อืม
สองจุดหก กิโลเมตร
อืม
ห่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรห่างถนนซุปเปอร์ไฮเวย์
อืม
หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร
อืม
จะเป็นอาคารชุดนะคะของที่เชียงใหม่เนี่ยจะ เจ็ดร้อยยี่สิบ ยูนิต
อืม
ราคา หนึ่งล้านห้าแสน บาท
อ่ะนี่ เพราะฉะนั้นยี่สิบนี้โปรดติดตาม ขณะที่ พี่กับน้องไม่มีโอกาสใช่ไหม
ค่ะ ต้องเป็นคนที่ยังไม่เคยมีบ้านมาก่อนเลย แล้วอันนี้จะเป็นหลังแรกของตัวท่าน
อ่าแล้วที่เหลือคือมาก่อนได้ก่อนแล้วแหละผมว่า
อ่า เพราะว่าต้องไปแย่งกันจอง
แต่ว่าในสามปีของอายุรัฐบาลนี้เขาเตรียมเอาไว้
แสนยูนิต
หนึ่งแสนยูนิตท่านผู้ชม อ่าบางคนบอก อ่ากรณีที่รถไฟ คือมันเป็นที่รถไฟคือที่หลวงอ่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม เป็นที่หลวงเพราะฉะนั้นถือว่าเช่าเก้าสิบเก้าปี
อืม
นี่เรามีโอกาสดีนะ เซ็นทรัลลาดพร้าวนี่เช่าที่การรถไฟ เป็นหมื่นล้านนะ
ค่ะ
จำได้ไหมไอ้ที่เขาทำห้างนี่ถ้าท่านได้สิทธิ์นี้เนี่ยเดือนละสี่พันเอง
อืม ใช่ไหม
นึกดูเถอะ
ค่ะ
แล้วอยู่ได้ต้องเก้าสิบเก้าปี สัญญาเช่าที่รถไฟของเซ็นทรัลนี่ยังไม่ถึงเลยเก้าสิบเก้าปีเพราะกฎหมายยังไม่เปิด
ค่ะ
อ่า อาจตุจักรก็ไม่เร็วนะ
ใช่
อ่าที่รถไฟบานเลยนะ
ตรงนั้นก็มีที่รถไฟเยอะนะคะ จตุจักร
อ่าคุณสุริยะ จตุจักรนะ
อ่ะ รัชดา จตุจักร อ่ะ
อรัชดาเขาคงด่าพี่ อาธุรกิจเต็มไปหมดเลยตรงนั้น
และอะไรอีกดีคะ
เออไม่ค่อยรู้ อ่าท่านผู้ชม ไหน อืม แล้วใครจะได้สิทธิ์มันก็เอาคนของมันมาจองหมดแล้ว อ่านี่ เออมันก็พูดยากอ่ะ เออบางคนบอกแสนสิริแสนสิริอันนี้เป็นบริษัทลูกการรถไฟ
บริษัท เอส อาร์ ที Asset ค่ะ
คือเขามาทำอสังหา
ค่ะ
อืม
อืม
และแหล่งเงินกู้เตรียมให้พร้อมเลยธอสกับออมสินใช่ไหม
ใช่ แหล่งเงินทุนที่จะเอามาใช้ในโครงการนะคะ จะบอก บอกว่าจะประสานกับธนาคารของรัฐ อย่างเช่น ธอสแล้วก็ออมสิน
อืม
จะได้สนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับพัฒนาโครงการ
อืม
รวมถึงทั้งธอสและออมสินจะเป็นผู้ที่ปล่อยสินเชื่อให้กับประชาชนด้วยนะคะ
อืม
อย่างเช่น ธอสเนี่ยสินเชื่อดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คงที่ ยี่สิบห้า ปี ก็จะผ่อนได้เดือนละ สี่พัน อย่างนี้เป็นต้น
อ้าวนี่ท่านผู้ชม บางคนบอกเรียกเช่าดีกว่าพี่ยุทธอ่ามันไม่ใช่เช่าเขาเรียกทรัพย์อิงสิทธิ์
อืม
อ่าท่านผู้ชม อ่านายกรัฐมนตรีแพทองธารยังมีแฟลตอยู่ที่อังกฤษ
สองที่
สองห้องสองที่
สัญญาเช่า
สัญญาเช่าเกือบพันปี
ใช่ เก้าร้อย กว่าปี
เก้าร้อยแปดสิบกว่าปีอะ
ค่ะ
ลีสโฮลนี่แหละ
ใช่ แบบเดียวกันนี่แหละค่ะ
อ่า
ค่ะ
คือพี่ก็ฟังจากตูนมาตูนก็ไปสอบถามผู้รู้ในวงการอสังหามาว่าอังกฤษเนี่ยเขาไม่ขาย
อืม
เขาไม่ให้ขาดเขาให้เช่า
ค่ะ ค่ะ
แบบลีสโฮลนี่แหละแต่ของเขาเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปี
ค่ะ อืม สูงสุด
คนต่างชาติซื้อได้เลย
ค่ะ
อ่าแต่เป็นสิทธิ์เก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าปี อังกฤษเขาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบ้านเราเนี่ยเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าปี
อ้าว หรือจะเสนอคุณสุริยะหรือคุณพ่อนายก เก้าร้อยเก้าสิบเก้าไหม ฮะย้ายถึงขนาดนั้นเลยใช่ไหม เอาไหน อาจจะกี้มีคำถามมาผมก็จะตอบให้ ก็ขนาดคุณอาทิตย์พีชานนท์เนี่ยหวั่นไหวนะพี่ว่า
คุณอาทิตย์เนี่ยเป็นนายกกิตติมศักดิ์สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร
คือเรื่องนี้เนี่ยกระทบกับธุรกิจอสังหานะ
ใช่
เกิดคู่แข่งรายยักษ์ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
แต่มันจะเป็นกลุ่มระดับล่างหน่อย
อ่ะ
ถูกไหมเพราะราคาถูกหน่อยอืม
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ คุณอาทิตย์เนี่ยในมุมนายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรบอก เออเป็นโครงการที่ดี อ่า สนับสนุนคนให้มีบ้านอยู่ ราคาไม่สูงมาก ทำเลใกล้เมือง แต่ อยากให้ภาครัฐมีการวางกรอบคนที่ได้สิทธิ์ในการซื้ออย่างชัดเจนและรัดกุม
ยังไง
อ่าต้องเป็นผู้มีรายได้น้อยจริงๆ
ไม่เกี่ยวคุณอาทิตย์
อืม
เขาไม่ออกแล้วว่ามันไม่ใช่บ้านคนจน
เป็นบ้านคนที่ยังไม่เคยมีบ้านบ้านคนวัยทำงาน
และข้อที่สองเนี่ยเห็นตรงกัน
และ อ่ะคนซื้อกับคนอยู่ต้องเป็นคนเดียวกันค่ะ
อืม
คนซื้อกับคนอยู่ต้องเป็นคนเดียวกันเพื่อป้องกันนักลงทุนที่เห็นโอกาสเดี๋ยวจะมาใช้สิทธิ์การซื้อแล้วเอาไปปล่อยเช่าช่วงต่อ
อืมอ่ะ
คนซื้อกับคนอยู่ต้องเป็นคนเดียวกันอันนี้ทุกคนเห็นด้วย
นี่มาแล้วบางคนบอกเชื่อเธอเดี๋ยวคนจีนมาหมด เอ่อมันก็พูดยากอะนะ อ่าถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เอานอมินีมา
อืมค่ะ
แต่นอมินีนี่ก็โง่หน้าตบ อ่าควรจะเอาไว้เอง ถ้าอุตส่าห์จองได้อะ
อ๋อ อ่าจริง
ถูกไหม
อ่าจริงทำไมเราต้องไปให้สิทธิ์คนจีนเราได้เราก็ต้องเอาไว้นะคะ
เออ แล้วนอมินีอันนี้เห็นไหม
อืม
อ่าฟังไม่ทันเขากระโดงมีไหมที่รถไฟอะค่ะ อ่ายังไม่ได้นำเสนอเดี๋ยวมีเมื่อวานนี้คุณอนุทินไปตอบในวุฒิสภา
ค่ะ
เรื่องเขากระโดง
ค่ะ
โดยคุณ ท่านสว อาจารย์อะ
อาจารย์นันทนา
อาจารย์นันทนานาพระวรภาสเดี๋ยวใจเย็นๆเอาไปทีละข้อท่านผู้ชม เอาตกลงสนใจไหม สนใจไหมท่านผู้ชม อาเศรษฐานั่งยิ้ม เรื่องอะไร คือแสนสิริ ไม่เกี่ยวใช่ไหม อันนี้บริษัทลูกการรถไฟ
อืม
แล้วจริงๆแสนสิริถามว่ากระทบไหมไม่กระทบด้วยเพราะว่าเขาเป็นระดับไฮเอนด์
ค่ะ
ระดับบน
ค่ะหมายถึงกลุ่มลูกค้าค่ะ
ธุรกิจอสังหาเขา ไหน อ่านี่ อ่าสี่พันคูณเก้าสิบเก้าปีสี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเขาไม่ได้ให้คุณผ่อนเก้าสิบเก้าปี เขาผ่อนยี่สิบปียี่สิบห้าปีไม่เกินสามสิบปี
ค่ะ
แต่ให้สิทธิ์อยู่เก้าสิบเก้าปี
อืม
ไม่ให้ตกทอดเป็นแบบ อยู่ตลอดชาติเพราะเป็นที่รถไฟ
อืม
เป็นที่หลวง
ก็คือพอครบเก้าสิบเก้าปีก็คืนสิทธิ์มาเป็นของรัฐเหมือนเดิม
คืนสิทธิ์มาเป็นของการรถไฟ
ค่ะ
การรถไฟจะให้เช่าต่ออะไรก็เดี๋ยวไปว่ากัน
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ้าว เก้าสิบเก้าปีคอนโดมยังอยู่ไหม
มันก็จะเก่ามากแล้วอะ
เอาแล้วทำไมนายกเช่าต้องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปี
ก็แต่ว่าถ้าเกิดนั้นมันก็จะเป็นเราทำอะไรกับบ้านก็ได้ถูกไหมคะ
อืมอ้าว
อ่าเราตกแต่งได้เราซ่อมแซมได้
และถ้าเป็นลิสโฮเนี่ย กู้เงินได้ด้วยนะครับ
เอาไปเป็นหลักทรัพย์
ถ้าหมดแล้วอ่ะ
อืม
หมายถึงถ้าคุณผ่อนหมดแล้วอ่ะ
เอาไปเป็นหลักทรัพย์ในการที่คุณจะไปกู้เงินได้
เออถ้าเป็นลิสโฮเขาเรียกสิทธิในการเช่าเนี่ย
ค่ะ
อ่าสมมุติว่าคุณผ่อนหมดแล้วยี่สิบปี อ่าพอเราอ่า เราไปกู้เงินได้นะ
ค่ะ
กู้เงินก็คือสิทธิ์ในการอยู่
อืม
ที่เหลืออยู่อ่ะ
ค่ะ
อ้าวไหน